นิทานอีสปเรื่อง นกยูงกับนกกระเรียน ในป่าแห่งหนึ่ง มีนกกระเรียนตัวหนึ่ง ได้บินอยู่บนท้องฟ้า เพื่อมองดูว่า ตรงไหนพอมีอาหารให้มันลงมาหากินได้บ้าง และเมื่อมันได้เห็นบึงน้ำใสแห่งหนึ่ง เจ้านกกระเรียนก็ได้โฉบลงมา เพื่อจะเดินไปหาปลาในบึงน้ำใสนั้น เมื่อนกกระเรียนได้กินปลาอิ่มแล้ว มันก็เดินเล่นเพื่อย่อยอาหาร และอีกด้านหนึ่ง มีเจ้านกยูงตัวหนึ่ง มันได้เดินเที่ยวเล่นอยู่ในป่า เมื่อมันเห็นสัตว์ตัวไหนที่เดินผ่านมา มันก็จะลำแพนหางให้สัตว์ที่พบเจอได้เห็น พลางพูดอวดว่า ดูหางของข้าสิ สีสันสวยงามมากเลยนะ เจ้านกยูงมีความสุขมากที่ได้เดินเที่ยวอวดหางของมัน และในขณะที่เจ้านกกระเรียนได้เดินเล่นอยู่นั้น เจ้านกยูงก็ได้เดินมาพบเข้า เมื่อนกยูงได้เห็นเจ้านกกระเรียน มันเดินเข้าไปใกล้ แล้วลำแพนอวดหางอันแสนสวยงามของมัน จากนั้นมันก็พูดจาเยาะเย้ยนกกระเรียนว่า เจ้าเห็นหางของข้าไหม หางของข้ามีสีสันสวยงามมากเลยนะ เจ้าว่าไหมเจ้านกกระเรียน แล้วดูหางของเจ้าสิ มีแต่สีขี้เถ้า ไม่เห็นจะน่ามองเลยสักนิด เมื่อนกกระเรียนได้ยินดังนั้น จึงตอบกลับไปอย่างไม่ใส่ใจว่า มันก็จริงของเจ้า แต่ข้าบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นะ ในขณะที่เจ้าทำได้แค่เพียงเดินอวดหาง ที่เจ้าคิดว่ามันสวยงามอยู่บนพื้นดินเท่านั้นเอง พูดจบ เจ้านกกระเรียนก็ทะยานบินขึ้นฟ้าอย่างสง่างาม เจ้านกยูงทำได้แต่ยืนมองดูเจ้านกกระเรียนที่บินไกลออกไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินความดีงามของใครที่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น
นิทานอีสปเรื่องดวงอาทิตย์แต่งงาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีบรรดาสัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่ เช้าวันนี้มีกบตัวหนึ่ง เขาได้ไปเที่ยวเล่นที่หนองน้ำอีกฝั่ง และเขาได้ยินข่าวลือบางเรื่องมา จึงรีบมาบอกบรรดาสัตว์ทั้งหลายในหนองน้ำนี้ว่า ทุกท่านทุกท่าน มารวมกันทางนี้ มีข่าวใหญ่จะมาบอก สัตว์ทั้งหลายได้ยินก็รีบเดินมารวมตัวกัน เพื่อจะฟังข่าวใหญ่นั้น แล้วเจ้ากบก็พูดขึ้นว่า ข้าได้ยินมาว่า ดวงอาทิตย์จะแต่งงาน บรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ยินที่กบพูด ต่างก็แสดงความดีใจ มีเต่าตัวหนึ่งได้พูดขึ้นว่า ข้าอยากจะไปร่วมงาน ในงานแต่งงานท่านดวงอาทิตย์ อยากจะเห็นว่าในงานจะสวยงามขนาดไหน เจ้ากบหนุ่มจึงเสนอขึ้นว่า พวกเราน่าจะจัดงานฉลองให้กับท่านดวงอาทิตย์กันนะ ทุกท่านว่าดีไหม เหล่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเห็นด้วย และคิดอยากจะจัดงานฉลอง แต่มีคางคกอาวุโสตัวหนึ่ง คิดต่างจึงพูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าแน่ใจหรือว่าจะจัดงานฉลองให้กับท่านดวงอาทิตย์ เจ้ากบหนุ่มจึงพูดขึ้นว่า แล้วท่านคิดว่ามันไม่ดี หรืออย่างไรท่านคางคก คางคกอาวุโสจึงตอบไปว่า พวกเจ้าลองคิดดีๆนะ หนองน้ำที่เคยมีน้ำเปี่ยมล้น แค่พระอาทิตย์ดวงเดียวยังทำให้แห้งขอดได้ หากดวงอาทิตย์แต่งงานแล้ว มีบรรดาลูกหลานของดวงอาทิตย์ออกมา เราจะอยู่กันได้อย่างไร เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตื่นเต้นกับเรื่องดีๆ ของคนอื่นที่อาจเป็นภัยแก่ตัวเราเอง
นิทานอีสปเรื่องแมวคบเสือ ที่บ้านหลังหนึ่งใกล้เชิงป่า มีครอบครัวหนึ่งซึ่งได้เลี้ยงแมวน้อยไว้หนึ่งตัว พวกเขารักมันมาก ทุกๆวันพวกเขาจะเล่นดูแลขนทำความสะอาด คอยให้อาหาร เจ้าแมวน้อยชอบออดอ้อนและรักครอบครัวนี้มาก แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เจ้าแมวน้อยได้เดินเล่นอยู่หน้าบ้าน เขาได้เห็นเชิงป่า จึงรู้สึกสงสัยว่าในป่านั้นจะมีอะไรน่าสนใจไหม เจ้าแมวน้อยได้เดินเข้าไปในป่า และได้เห็นอะไรต่างๆที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน เขาเดินดูไปเรื่อยๆ แต่เมื่อรู้สึกตัวอีกที เจ้าแมวน้อยก็ได้พลัดหลงอยู่ในป่า และหาทางกลับบ้านไม่ได้ แต่เจ้าแมวน้อยหาได้พบอันตรายใดไม่ กลับได้พบแม่เสือผู้ใจดี เมื่อแม่เสือได้เห็นเจ้าแมวน้อย ก็รู้สึกรัก แล้วเอ่ยถามขึ้นว่า อ้าว เจ้าแมวน้อย เจ้าเข้ามาในป่านี้ได้อย่างไรกัน เจ้ารู้ไหมว่าที่นี่มันอันตราย หากเจ้าไม่มีที่ไป เจ้าก็มาอยู่กับพวกเราที่นี่เถิด เจ้าแมวน้อยยินดีมาก และตอบกลับไปว่า ข้าคงไม่มีที่ไปแล้ว ข้าขออยู่กับท่านที่นี่นะ ท่านเสือ แม่เสือยินดีรับเจ้าแมวน้อยเป็นสมาชิกในครอบครัวอีกตัว นับแต่นั้นมา ลูกแมวน้อยก็เติบโตมาพร้อมกับลูกเสือ เป็นทั้งเพื่อนเล่นและเพื่อนล่าสัตว์ จากนั้นมา เจ้าแมวน้อยที่เคยขี้อ้อน ก็ได้กลายเป็นแมวป่าที่ดุร้าย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราย่อมเป็นไปตามสภาพแวดล้อมและวิธีการเลี้ยงดู นิทานอีสปเรื่องแม่กวางกับลูกกวาง ในป่าแห่งหนึ่ง เช้าวันนี้ มีแม่กวางตัวหนึ่งได้เอ่ยชวนลูกกวางออกไปหาอาหาร ลูกรัก วันนี้แม่จะพาลูกไปหาอาหารที่ชายป่า ที่นั่นมีน้ำใส แล้วมีหญ้าให้เราได้กินมากมายเลยทีเดียว ลูกกวางได้ยินพลางคิดถึงหญ้าอ่อนนุ่ม แล้วเอ่ยตอบกับแม่กวางว่า ได้เลยครับแม่ ตอนนี้ผมหิวมากๆเลย จากนั้นแม่กวางก็ได้พาลูกน้อยออกไปหาอาหาร เมื่อถึงชายป่าใกล้ลำธาร ทั้งสองแม่ลูกได้เดินเที่ยวเล็มหญ้าอ่อน และแวะกินน้ำที่ลำธารอย่างสบายใจ แต่ไม่นานนัก มีเสียงหมาล่าเนื้อดังขึ้นมาไกล แม่กวางตกใจมาก แล้วรีบบอกลูกกวางว่า ลูกรัก รีบวิ่งเร็วเข้า พูดจบ กวางทั้งสองแม่ลูกก็วิ่งหนีเข้าป่าทันที เมื่อแม่กวางเห็นว่าปลอดภัย และไม่ได้ยินเสียงของหมาล่าเนื้อแล้ว ก็เริ่มหยุดวิ่ง แล้วเดินช้าๆ ลูกกวางมีความสงสัย จึงได้เอ่ยถามแม่กวางว่า แม่ครับ ทำไมแม่ต้องกลัวมัน แล้วต้องวิ่งหนีด้วยล่ะ ในเมื่อแม่ตัวโตกว่า วิ่งไวกว่า และก็ยังมีเขาแหลมๆ เจ้าหมานั่นก็ไม่มีเหมือนเราอีกด้วย แม่กวางฟังแล้วก็ถอนใจเฮือกหนึ่ง ก่อนจะบอกลูกรักตามตรงว่า เฮ้ย แม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องกลัวมัน แต่เห็นสัตว์อื่นๆก็กลัวมันนะลูก แค่ได้ยินเสียงมันเห่ามาแต่ไกล ก็ต้องวิ่งทุกทีเลยละจ้ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ไม่เคยคิดสู้ ย่อมมีแต่ความกลัวตลอดไป นิทานอีสปเรื่อง นกน้อยกับจระเข้ ณ แม่น้ำแห่งหนึ่ง มีจระเข้อาศัยอยู่ ที่แม่น้ำแห่งนี้มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ทุกๆวัน เจ้าจระเข้จะออกหาอาหารกิน และมานอนเกยตลิ่งริมแม่น้ำ พร้อมอ้าปากกว้าง หลังจากกินอาหารแล้วเป็นประจำ เพื่อให้เหล่านกน้อยได้มาจิกเอาเศษอาหารจากฟันของจระเข้ และเพื่อทำความสะอาดฟันของมันด้วย และมีเจ้านกน้อยที่เจ้าจระเข้รักมากอยู่ตัวหนึ่ง เช่นทุกวัน เจ้านกน้อยตัวนี้ก็จะมาจิกเศษอาหารให้จระเข้ เขาเป็นนกที่อ่อนน้อมถ่อมตน เวลามาจิกกินเศษอาหาร ก็จะจิกกินด้วยความเรียบร้อย ไม่ได้สร้างความรำคาญแก่จระเข้ นี่คือสาเหตุที่เจ้าจระเข้รักเจ้านกน้อยตัวนี้ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นกน้อยจิกกินเศษอาหารในปากจระเข้อย่างที่เคยทำทุกวัน ก็ได้มีนกเกเรสามตัว บินเข้ามาจิกกินอาหารด้วย แต่พวกมันทั้งสามต่างพากันกระโดดจากฟันอีกซี่หนึ่งไปยังอีกซี่หนึ่ง และทำการถ่ายไว้ในปากของจระเข้ นกน้อยเห็นอย่างนั้นจึงพูดเตือนขึ้นว่า เจ้านกทั้งสาม อย่าถ่ายไว้แบบนั้นสิ และพวกเจ้าอย่าส่งเสียงดังด้วย จระเข้ไม่ชอบเสียงดัง นกเกเรทั้งสามตัวไม่ยอมเชื่อฟัง และพูดกับเจ้านกน้อยว่า มันเป็นเรื่องของพวกข้าไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า พูดจบ เจ้านกเกเรทั้งสามตัว พวกมันก็พากันลุมจิกตี จนนกน้อยทนไม่ได้ จึงบินหนีไป จระเข้เห็นดังนั้นด้วยความโกรธจัด จึงได้หุบปากตัวเองลงทันที เมื่อเจ้านกเกเรทั้งสามตัว ถูกเจ้าจระเข้กลืนลงไปในท้องแล้ว เจ้าจระเข้ก็พูดขึ้นมาว่า เพราะความเป็นอันธพาลของพวกเจ้า จุดจบจึงเป็นเช่นนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ นิทานอีสปเรื่อง แมวผู้หวังดี นานมาแล้วที่บ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านหลังนี้เขาได้เลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง และข้างบ้านเขาก็ได้มีเล้าไก่ขนาดเล็กๆ เพื่อเลี้ยงไก่ไว้กินไข่ ทุกๆวันเจ้าของบ้านจะเปิดประตูให้ไก่ ออกมาคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินที่ลานหน้าบ้าน เจ้าแมวที่อยู่ในบ้านก็มักจะไปวิ่งไล่กัดไก่เล่น อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าแมวไม่เห็นไก่ออกมาคุ้ยเขี่ยหาอาหารที่ลานหน้าบ้าน มันจึงสงสัย และเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านเดียวกัน เจ้าแมวจึงเข้าไปในเล้าไก่เพื่อจะเข้าไปดูว่า เพราะอะไรเจ้าไก่ถึงไม่ออกมาที่ลานบ้าน เมื่อเข้าไปในเล้า เจ้าแมวก็รู้ว่า เจ้าไก่นอนป่วยอยู่ เมื่อเจ้าแมวเห็นดังนั้นจึงเอ่ยทักเจ้าไก่ว่า เพื่อนเอ๋ย ข้ามาเยี่ยมดูอาการของเจ้า เจ้านอนป่วยไข้อยู่อย่างนี้ ถ้ามีอะไรจะให้ช่วยก็บอกได้เลยนะ เราอยู่บ้านเดียวกันไม่ต้องเกรงใจ ถึงข้าจะเคยไล่กัดเจ้าในบางครั้งก็เถอะ อย่าถือสาเลยนะ นี่ข้ามาเยี่ยมเจ้าเพราะความหวังดีจริงๆ เมื่อแม่ไก่ได้ยินดังนั้น ด้วยความระแวงแคลงใจที่มีอยู่แล้ว แม่ไก่จึงพยายามยิ้มก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ขอบใจเจ้ามาก แต่ทางที่ดีแล้ว เจ้าช่วยกลับไปเสียเถิดนะเพื่อนเอ๋ย เพราะถ้าเจ้ามาเยี่ยมข้าบ่อยๆอย่างนี้ ข้าก็ยิ่งกลัวเจ้า และคงจะป่วยหนักขึ้นเป็นแน่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แขกบางประเภท ก็ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของเจ้าบ้าน นิทานอีสปเรื่อง เหตุเกิดเพราะหมูดำ นานมาแล้วที่ฟาร์มหมู มีชายคนหนึ่ง เขามีอาชีพเลี้ยงหมูขาย และในฟาร์มหมูของชายคนนี้ มีหมูดำอยู่ตัวหนึ่ง เจ้าหมูดำพยายามหาทางออกจากฟาร์มนี้ เพราะคิดว่าเขาดูแปลก และในคืนวันหนึ่งที่ไม่มีแสงของพระจันทร์ หมูดำตัวนี้ เขาก็คิดหาทางออกจากฟาร์มอีกครั้ง และเจ้าหมูดำก็หนีออกมาได้ เจ้าหมูดำได้เดินเข้าไปในป่า โดยเจ้าหมูนั้นตัวสีดำ และไม่มีแสงพระจันทร์ในคืนนี้ เจ้าหมูดำก็ได้หายลับเข้าไปในป่า เมื่อเจ้าของฟาร์มรู้ว่าหมูดำของเขาได้หายเข้าไปในป่า เจ้าของฟาร์มก็ออกติดตามทันที แต่ว่าคืนนี้ช่างมืดมิด ทำให้ตามหายากลำบาก เพราะด้วยเจ้าหมูมีตัวสีดำ เมื่อเจ้าของฟาร์มได้เข้าป่าได้สักครู่ใหญ่ เขาก็เดินชนเข้ากับหมูป่าเข้า เจ้าของฟาร์มพูดขึ้นว่า เฮ้ย จับได้สักทีนะเจ้าหมูดำ ไปกลับบ้านเรา พูดจบ เจ้าของฟาร์มหมูก็แบกเจ้าหมูตัวนี้กลับบ้าน เพราะหลงคิดว่าเป็นเจ้าหมูดำของเขา ทันทีที่กลับถึงบ้าน เจ้าของหมูก็ปล่อยหมูตัวนี้ที่เป็นหมูป่าเข้าฟาร์มไป ซึ่งเขาก็ไม่ได้สังเกตถึงความผิดปกติของเจ้าหมูป่า เขาคิดว่าเจ้าหมูป่าที่เขาแบกมานั้นเป็นหมูดำที่เขาเลี้ยงมา เมื่อเขาปล่อยหมูป่าเข้าฟาร์มไปแล้ว เจ้าของฟาร์มก็ได้รีบเดินกลับเข้าบ้านทันที เพราะดึกมากแล้ว และรุ่งเช้าสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้าของฟาร์มเดินเข้าไปที่ฟาร์ม สิ่งที่เขาพบก็คือ หมูในฟาร์มที่เขาเลี้ยงนั้นได้ตายหมด เพราะถูกหมูป่าซึ่งเขานำมาเมื่อคืนไล่กัดอย่างดุร้าย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความไม่รอบคอบนำมาซึ่งหายนะ นิทานอีสปเรื่องกากับนกยูง ในป่าอันกว้างใหญ่ มีกาตัวหนึ่งไม่ชอบใจในขนสีดำของตัวเอง เพราะมันมักจะถูกล้อว่าเป็นกาดำหน้าตาอัปลักษณ์ มันจึงอยากจะมีขนที่งดงามเช่นเดียวกับนกยูง ที่ถูกคนอื่นชื่นชมอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลาที่นกยูงรำแผนขน ช่างเป็นอะไรที่งดงามเสียจริง วันหนึ่ง เจ้ากาจึงคิดแปลงโฉมของตน โดยเก็บขนหางที่นกยูงสลัดทิ้ง มาเสียบแซมกับขนของตน มันบินอวดพวกกาด้วยกัน และพูดเยาะเย้ยว่า ดูขนของข้าสิ ทั้งแวววาว และมีสีสันสวยงามกว่าขนดำปี๋ของพวกเจ้าซะอีก ข้าไม่อยากอยู่กับกาดำอย่างพวกเจ้าหรอกนะ เพราะข้าจะไปอยู่กับฝูงนกยูงที่มีขนที่งดงามเหมือนข้า จากนั้นกาก็ผละจากฝูงของตน เข้าไปอาศัยอยู่กับฝูงนกยูง แต่พวกนกยูงกลับไม่พอใจที่มันเข้ามาอาศัยอยู่ในฝูงอย่างไม่เจียมตัว พวกนกยูงจึงรุมจิกตีจนขนหลุดร่วงพร้อมกับไล่ตะเพิด นกยูงตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า หน่อยแน่ คิดอยากจะเป็นนกยูงอย่างพวกเรา ช่างไม่เจียมตัวจริงๆ ไปให้พ้นนะ เมื่ออีกาได้ยินดังนั้นจึงพูดขึ้นว่า ช้าก่อน ดูนี่สิ ข้าก็มีขนที่งดงามเหมือนกับพวกท่านเลยนะ เจ้ากาพยายามคาบขนนกยูงที่ร่วงตามพื้นขึ้นมา อ้างว่าเป็นขนของตน ฝูงนกยูงได้ยินคำพูดของกา ก็ตอบกลับไปว่า เจ้าไม่ใช่นกยูง เพราะเจ้าคือกาดำ รีบออกไปให้พ้น ไม่อย่างนั้นพวกข้าจะรุมจิกเจ้าอีก และแล้วกาก็ต้องบินซมซานกลับไปหาพวกพ้องด้วยความผิดหวัง และหวังว่าฝูงของมันจะช่วยปลอบใจ แต่ฝูงกาที่เคยถูกมันเยาะเย้ยจึงหัวเราะและพูดว่า พวกข้าทั้งหลายคงไม่มีใครอยากรับกาที่หลงตัวเองอย่างเจ้ามาเข้าฝูงหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดกาหลงตัวเองก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตนมี นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับหมาหิวโซ ที่หมู่บ้านใกล้ชายป่าแห่งหนึ่ง เย็นวันนี้มีหมาป่ากำลังเดินด้อมๆมองๆอยู่แถวหมู่บ้าน มันก็บังเอิญพบเข้ากับหมาผอมแห้งแรงน้อย จนหนังแทบติดกระดูกตัวหนึ่ง เจ้าหมาป่าทำจมูกฟุดฟิตใส่อาหารอันผอมแห้งของมัน ราวกับว่าไม่เคยหิวโหยเช่นนี้มาก่อน มันจึงเดินตรงไปหาเจ้าหมา และเมื่อเจ้าหมาได้เห็นหมาป่าเข้า มันก็พยายามเดินถอย เพื่อให้ห่างจากเจ้าหมาป่า เจ้าหมาพูดขึ้นว่า
ท่านหมาป่า ขอให้ข้าได้บอกลานายท่านของข้าหน่อยเถิด เจ้าหมาพยายามเดินเลี่ยงหลบคมเขี้ยวของหมาป่า และขอความเห็นใจจากเจ้าหมาป่าเป็นระยะระยะ ท่านจะต้องกล้ำกลืนฝืนทนสักเพียงใด หากท่านจะกินข้าในตอนนี้ ดูซี่โครงของข้าสิ ข้าไม่มีอะไรเลย นอกจากหนังและกระดูก แต่ขอให้ข้าได้บอกท่านเป็นการส่วนตัวสักหน่อย อีกไม่กี่วัน เจ้านายของข้าก็จะจัดงานเลี้ยงแต่งงานให้ลูกสาวคนเดียวของเขา ท่านคงพอเดาได้ว่าข้าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นสักแค่ไหน จากเศษอาหารที่เหลือจากโต๊ะ เมื่อถึงตอนนั้น ท่านค่อยกินข้าก็ยังไม่สาย เจ้าหมาป่าได้ฟังก็นึกถึงภาพที่เจ้าหมาดูอ้วนพลี มันคิดในใจว่า หากข้าได้กินเนื้อเจ้าหมานี่ ตอนที่มันอ้วน แทนที่จะตัวผอมกะหล่องแบบนี้ คงดีไม่น้อย จากนั้นเจ้าหมาป่าก็หยุดเดิน แล้วพูดขึ้นว่า ก็ได้ เจ้าจงให้คำสัญญากับข้า เมื่อจบงานแต่งงานของลูกสาวเจ้านายเจ้าแล้ว เจ้าก็กลับมาให้ข้ากินทันที เจ้าหมาผอมโซรีบตอบว่า ได้ท่านหมาป่า และจากนั้นเจ้าหมาป่าก็เดินกลับเข้าป่าไป ไม่กี่วันต่อมา เจ้าหมาป่าก็กลับมารออาหารที่ได้รับคำมั่นเอาไว้ มันพบเจ้าหมาในสนามหลังบ้านของเจ้านายมัน และเรียกให้มันออกมาเป็นอาหารของตน เจ้าหมาตอบพลางยิ้มกริ่มว่า ท่านหมาป่า ข้ายินดีอย่างยิ่งที่ท่านจะได้กินข้า ข้าจะออกไปทันทีที่หมาเฝ้าประตูเปิดประตูให้ แต่ทว่าหมาเฝ้าประตูเป็นหมาตัวใหญ่ยักษ์ที่เจ้าหมาป่ารู้ดีจากประสบการณ์อันเจ็บปวดว่าไม่เคยปราณีต่อเหล่าหมาป่า ดังนั้นเมื่อเจ้าหมาป่าได้เห็นเจ้าหมาเฝ้าประตู มันจึงตัดสินใจไม่รั้งรอและวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง เท่าที่ขาของมันจะพาไปได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ายึดมั่นในคำสัญญาที่มุ่งจะล่อลวงเราด้วยผลประโยชน์ จงพอใจในสิ่งที่เราได้รับดีกว่า หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด หรือตกหล่นตรงไหนไป มิมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ และถ้าใครถูกใจคลิปของช่อง mamemi ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และช่วยแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ทางช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ